บอกตอนพ่อปีมาอย่างนี้เอง
อ๋อบอก58นี่ยาย
48 58
เออ
อันยายก็ท่องที่ซื้อ48 58 68ก็เลยไม่เอาไอ้48น่ะไอ้68ไอ้58มันเปลี่ยนไม่ซื้อ
เออ
ข้ามอีก
เออ อืมอาจารย์ท่านบอกนี่ยาย58นะ
48 58
ท่านบอกแต่ต่องวดนี่ยายเลข58
ฉันบอกไอ้3 วันเองวันแรกเป็นตอนมาเนี่ยเองตอนมาครั้งแรกเนี่ยเองก็พูดว่า48 58เอ้ย
อืม
ก็เลยยายก็ท่องไว้ก็เลยไม่เห็นได้ซื้อไปข้ามนี่ว่ะ
ซื้อแต่48ก็68 58ก็เลยไม่ได้ซื้อ
ไอ้87น่ะซื้อฮะ
อืม
ก็ไอ้
อืม
ก็เลย
ให้แต่หลงให้แต่ลืมเนาะยายเนาะ
หลายเรื่อง
มันลืมจดหรือว่ามันไม่ได้ซื้อ
ลืมจดนั่นแหละที่จดที่ซื้อน่ะมันลืมมันขาม ไอ้ท่องอยู่ก็ท่องอยู่ไอ้คุยซื้อนะคุยซื้อนะ แต่ว่าเวลาซื้อเจ้าไปอ่านมันขามไปให้เงียบ
อืม
ไอ้ยัง
อายุหลายแล้วว่าให้แต่หลงให้แต่หลงให้แต่ลืมแล้วว่ายาย
โอ้ ลง จะลง
เออ
ยายแล้ว ไอ้งวดนี่ก็เลย ท่านว่า24 74 72 27แล้ว
24 27 74
เออ24 27 24
อืม
เอาไอ้87มันเด็กไม่อีกสักสามไป
ทำไมล่ะ
ก็ว่าอึ้งมันมาก็บานดอกก็มันจะออก87
ฝันเนี่ย
ไอ้ของฝัน
ฝันตอนไหนล่ะยาย
ขึ้นก่อนนี่
เออ
ไอ้อึ้งมัน มานอนก็เลยมาขอน้ำน่ะ
เออขอกินน้ำ
มาก็ลูกมันมาละไม่ได้ลูกมันมีจะ ไม่มีหนึ่งนี่ว่า
ก็เลยว่ามันจะออกบ้านเลขที่นี่
นี่เลยก็จะออกบ้านเลขที่
อืม
แต่งั้นก็117ไปบ้านเลขที่
อืมเห็นยายว่าอาจารย์อันเลข
27ช่วงนี้มันลงมา1 17
เออ
27เนี่ยช่วง17มันเคยจะออกเที่ยงเต็มหนึ่งเต็มหนึ่งเนี่ย
หรือจะ 817ทะเบียนบ้าน87
เออ อืม
พอจะไปลงอ่ะ
อืมอาจารย์ท่านบอกนานเลยนี่ยาย อาจารย์บอกเสร็จแล้วก็ฝันนี่
เออ ที่นั่นอะไรสองสาม ออกมาก่อนนี่เลย2-3 วันนี่นะก็บอกท่านบอกของบ้านนี่คำลงกับฝันนี่นะก็2-3 วันนี่เอง
อืม
ก็ท่องอยู่กลัวที่หลง
เออ27นี่อาจารย์ท่านซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายแล้วนี่ยายตัวไหนนะที่ว่าท่านซื้อลอตเตอรี่ไว้หลาย
27
ๆซื้อหลายเลยลอตเตอรี่
ท่านว่า ซื้อก็ย่อยอะมีอะไรใบเอามืดอย่างว่า
เหมาหมดแผงเลย
27นี่
อืม
เอง ความจริง เข้า
อืมมีเท่าไรเอาหมดเนี่ยยายเลขตัวไหน
ก็27
27
27 72แต่น้อย
อืม โอ้ จะไม่หลายใบแค่นี้ยายเหมาหมด
ไม่รู้ว่าจะเมามืด
เหมาหมด เหมาเหมาหมดแผง
เมาแต่ เลข2 ตัวนี่แหละ
เออเหมาแต่เลข27เนี่ยนะ
เจเมาอ่ะมืดนั่นไอ้เยอะ
ก็เหมาหมดแผงเองเลข27จะไปเอาตัวอื่นทำไมเราก็ชอบ27
เนี่ยมีค่าบายเอามืด
เออ27ตัวเดียวเท่านั้นนี่ที่ว่าอาจารย์ท่านชอบ
ก็รู้กันนะ
อืม27
บอกเองก็เลยว่าอาจารย์วิทยุฉันก็พูดคือกัน27
ท่านก็พูด27คือกัน เลขตรงกันเนาะยายเนาะ
ลูกกันคนเจียว
อืม
เขา มียายว่าที่ซื้อจักใบคือกันที่แมว โทรหาย่อยด้วยว่า จะ มีดอกอาจารย์เอาไม่แล้วย่อยว่ะ
เออ27หาไม่ได้เลย ก็หยิบจับ
แต่ของอีย่อยนะของคนอื่นไม่รู้ดอก
เออ
แมวว่า มืดแล้ว
อื
อาจารย์เอามืด
ม เลข27จานเหมาหมด ตั้ง72 27เลยเนี่ย
เออ
อืม
72 27เลย วาง
อืมอาจารย์ถ้าไม่บอกสามตัวนี่นี่ยาย
ไม่เห็นพูดน่ะ ไม่รู้น่ะ ไอ้สามตัวน่ะท่านก็ว่าท่านนี้ ช่วยดูอีกเลย
อืม
แต่อาจารย์เคยบอกถูกอาจารย์ส่ง
คอยดูอีกนะว่า
แต่ว่าเคยออกภาษาก่อน
ออกพรรษาก่อนทำไมต้องรอออกพรรษา
อย่างนี้
ท่านจะกลับมาบอกนี่ยาย
นี่ออกภาษานี่ท่านที่พูดอันนี้ท่านที่ไม่พูดเพราะว่าเขาภาษาบาปว่า
อ๋อ อันอาจารย์ที่ท่านบอกถูกบ่อยๆท่านจะกลับมาบอกหลังออกพรรษา
ไม่ได้พูดกันออกภาษาของกัน
อืม ท่านถือแล้วเนาะยายเนาะ พอพักหลังๆมาท่านไม่ค่อยพูด
ไม่พูดหรอก ไม่พูด
เออ เพราะแต่ก่อนนี้องค์นี้ท่านบอกกับแม่นเป๊ะๆได้เลยเนาะยายเนาะ
ท่านพูดเรื่อยนะ ว่าออกภาษาก่อนว่า
อืม
ท่านพูดกับหมู่ท่านน่ะดอกท่านจะมาพูดไอ้เอง
อืม
ออกภาษาก่อนว่า แค่ถามเลยไม่รู้ดอกว่า
อืม
พูดแล้วท่านก็หัวเราะเก่งนะ
เวลาท่านบอกท่านก็บอกแบบลอยๆนะไม่ได้บอกเจาะจงเป็นเลขเนาะยายเนาะ
เห็นเอง ก็คือแก ท่านพูดไอ้ ใครตายก็ ไปยก บ้านน่ะเสาสี่ต้นสี่ต้น เสาสี่ต้น ทำไมมันมาออกทำไมมัน6 4เสาเสาเสาก็สี่
อืม
ทำไมว่าเสาหกต้น ก็6 4ก็ออก6 4
อืมก็64
ไอ้ยายก็มันมี6 6ว่าไอ้งวดก่อนซื้อ6 4งวดนี้ไม่เอา
เออเองคิดไม่ถึงว่ามันจะออก4664
ใครตายก็ยกเสาสี่ต้นใครตายก็ยกเสาสี่ต้น เสาทำไมมัน เททำไม ว่า6 6 4ก็เสาก็สี่สี่ต้นก็สี่ก็4 4ว่าทำไมมันมี6 4
เออ
อาจารย์มวยว่า6 4
เออ
อาจารย์ทองว่า เสาสี่ต้น ทุ่งนา อันนี้ว่า6 4 4อาจารย์นี่7 4เอ๊ะ อันหนึ่ง6 4อันหนึ่ง7 4
อืม
ทำไมคนตายทำไมไปอยู่กับบ้านแต่เสาสี่ต้นสี่ต้น เสาสี่ต้นเสานั้นมันสไลเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยม มันก็6 4เองว่า
อืม
โอ้ยเลื่อนเองจะไปรู้อะไรเนี่ยไอ้พูดไปอีก ท่านว่าไม่ได้บอกตรงท่านพูดตรง
ทำไมเราบอกเลขเป็นตรงๆเนาะยายเนาะ
พิจารณาไปเรื่อยเองจะไปรู้อะไร เองก็จำไม่ค่อยได้แล้วนึกเห็นก็นึกไป
อืม ท่านบอกแม่นอยู่แต่ว่าเอาไม่เป็นเนาะยายเนาะ
เอาไม่ได้
ซื้อไม่ถูก คิดไม่ถึง
ไม่ได้ ก็ ให้ดูอีกดู
เคยดูแต่ท่านจะบอกสามตัวไหมนี่ยายงวดนี้
ชัดเขาดูเลย
ตัวท่านว่าจะกลับมาบอกออกพรรษาก็ใกล้ออกพรรษาแล้วเด้เนาะ
อืม
เออ
กะออกภาษาก่อนจ้ะ
เออยายเอาเลขไปนอนทับไปยายไปตัวนี้242774นี่
ไม่นอนทับเลย ไม่ได้อีกมันมา ไม่ได้จุดว่ะยังจำโถงเอา
จำต้องเอา
อืม
นี่ดิเอาตัวที่อาจารย์บอกนี่ไปนอนทับนี่ ไอ้ตัวที่บอกออกช่องไปแล้วนี่
อืม
งวดนี้จะไม่มีศูนย์หรอกว่าไม่ได้ฝันเห็นคนตายเนาะ
อืม ฉันเห็นคนตายหรอก
อืม
มาคืนเนี่ย ฝันแล้วว่าโอ้ มันเห็นจังเห็นมันเห็นจังตะวันอีกแต่ยังตายอีก
ใครนะ
สังตะวัน
สางตะวัน
อืม ตะวันไอ้วงไอ้
เออฝันเห็นยังไงล่ะยายลอยฟังเด้อ
อยู่ ว่างัวแกตาย
เออ
เอองัวแกตายกูก็ไป งัวน่ะตายทั้งสองตัว
เออ
ก็เลยไปได้เนื้อนะเขาใส่เนื้อใส่ถุงมาให้ ถุงยางหน่อยหนึ่งต้นหนึ่ง
เออ เออ
เลยเท่านั้นเองเลยหายเงียบเลยรู้สึก
อ๋อ ฝันได้เนื้อเลย
เออได้เนื้อใส่ถุงเนื้องัว
เนื้องัว เออ
งัวตายสองตัวเจ้าของร้องงัวแพงด้วยว่ะ
อืม
ซื้อมาสองตัว
เขาเลยแบ่งเนื้อให้มาถุงหนึ่ง
เออก็ไปทางข่าวเขาก็เลยได้เนื้อมาเขาใส่ถุงยางมาให้ ถุงหนึ่งถุงยางหน่อยว่ะ
เออก็เลยห่อกลับบ้านนี่
เออก็เลยมาบ้าน เลยรู้สึกว่าถึงบ้านเลยรู้สึกอย่างเลยไม่รู้เรื่อง ได้เท่าไหร่ฝันอะไร มันนึกเห็นเลยกูว่ากูฝันเลยว่า
อืมเพิ่งนึกเห็นเมื่อกี้นี่นี่เออดูว่าคุยไปคุยมายังนึกเห็นเนาะยายเนาะ
เออ คุยไปคุยมากันนึกเห็นแท้
เออ ตอนอยากนึกไม่ออกนึกไงก็ไม่ออกเนาะยายเนาะ
นึกไม่ออกจนยายแกนึกกินได้ตั้งแต่เช้าแล้วเพิ่งมานึกเห็นนี่
เออนึกแต่เช้าเพิ่งนึกได้ตอนบ่าย
เออ ว่ากูว่ากูฝันเองว่างัวไปปั่นตะวันเองเอางัวตะวันตาย
เออ เออ
งัวขับเกียนด้วย
งวกมีแขวนด้วย
เออขับเกียนน้ำแก งัวงามด้วยซื้อแพงดาสายจะโค้งลงเองก็เลยไปถามข่าวแก
อืม
แกก็เลยให้เนื้อน่ะมาใส่ถุงยางมา ถุงหนึ่ง
เออไอตัวไหนมันจะถูกเลยยายทีนี้ฝันได้เนี่ย
เออ ยังว่าจะถูกกันนี่หรือวะ
เออ ไอ27แต่ว่าเนี่ยว่าเนาะ
อืม
ที่อาจารย์ท่านเนี่ยซื้อลอตเตอรี่หลายๆนี่นะ
อืมเนี่ย
ยายก็จะอยากได้คือกันนี่ลอตเตอรี่
อยากได้อยากได้
เออ 24 27 74เนาะยายเนาะ
อืม
คือเองเลขตัวนี้
ว่า
สามตัวก็817เนาะยายเนาะ
เออ
817
817
กันไว้เผื่อมัน 27มันไม่ลดลงมา17
8 1 7 เออ817 827
เออ
ก็เอาไปทั่ว
เออ
ซื้อไปทั่ว
นะครับยังไงก็แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับสำหรับแนวทางของคุณยายสายนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเนาะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ